สวัสดีค่ะโอมูชเปอร์ตอนนหลอดซาดอลลี่เนาะ ตอนนี้นะคะแพทกำลังขึ้นดอยค่ะโหจะบอกว่าทุกคนคือบนดอยอะอากาศแบบเย็นมากเลยนะ อากาศคือแบบเย็นมากเลยนะอยู่ในเมืองนี่ร้อนมากพ่อยหนาวไหม
หนาว
เออ บรรยากาศบนดอยนี่คือหนาวมากเลยนะคะทุกคนอยู่ในเมืองนี่ร้อนมากพี่พลอยเป็นไงบ้าง หนาวไหม หนาวนะบนดอยเย็นมากคือคนคนที่แบบชอบอากาศหนาวๆนะยังมาได้นะบนดอยอ่ะ คือในเมืองนี่ร้อนแต่ บอกเลยว่าบรรยากาศบนดอยแจ๋วมากเย็น ยังมีแบบตะกอนตะแนะตะกันแน่ๆ โอ้โหเย็นจริงๆอ่ะ แต่ก็ซีแต่ก็ซีระ นี่ค่ะทุกคนระหว่างที่เราเดินทางกลับมาบ้านนะคะเราก็จะหาเพาะซา นี่ออกแล้วนะ อีอีอี ปัญญากรแล้วเพาะซาเนาะกะเหรี่ยงเขาเรียกว่าเพาะซานะทุกคน ถึงฤดูกาลที่แบบ เราต้องเก็บกินได้แล้วนะ เห็นไหม เม็ดใหญ่มาก โอ้ ลมมาทุกคน ไปตามมุสโตกินนะ เพราะว่าแถวนี้ถ้าเป็นแบบข้างทางแบบนี้คนจะไม่ค่อยหากันนะคะเขาจะหา จุดที่แบบ อ่าจุดพักนะข้างบนนู่นนะคะเมื่อกี้แวะไปหาแล้วไม่เจอ ไม่มีนะไม่ใช่ไม่เจอ นี่ อันนี้คือเม็ดใหญ่มาก ของธรรมชาตินะคะ มีแค่ปีละครั้งนะ เหมือนฝนจะตกด้วยนะทุกคน ตอนนี้นะคะสถานการณ์คือเหมือน ลมมาแล้วก็ เหมือนฝนจะตกนะช่วงนี้แม่ฮ่องสอนก็ กลางวันก็ร้อนมากค่ะทุกคนแล้วก็ตอนเย็นมานะคะบางวันฝนก็จะตกนะ บางวันฝนก็จะตกนะคะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะรีบหานะคะ ก็รีบไป แพทย์อยากจะบอกว่าบนดอยนี่คือสามารถมาเที่ยวกันอยู่ได้นะทุกคน เพราะว่ายังอากาศยังเย็นอยู่นะคะ แต่ในเมืองนี่ร้อนละค่ะ แต่บนดอยนี่ยอมรับเลยค่ะว่าเย็นมาก ขึ้นมาครั้งนี้ไม่คิดว่าแบบเหมือนฤดูหนาวเลยอะตอนนี้อากาศนะ ยังเหมือนฤดูหนาวอยู่เลย ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าฝนตกหรือเปล่า โอ้ โอ้จ้ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราหาพอซาเสร็จแล้วนะพอซาก็แล้วอยู่ก็เลย เออพอซานั่นแหละ <laughs> เสร็จแล้วนะคะก็ได้เยอะแล้วนะได้ประมาณหนึ่งเมนูแล้วก็กลับ กลับบ้านละนะคะเดี๋ยวฝนตกแล้วก็พายุนะคะต้องรีบกลับบ้าน เนาะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยนะทุกคนเดี๋ยว พี่ๆหลายคนถามเข้ามากันนะคะว่าอ่าบ้านบ้านที่โดนพายุ นะ บ้านที่โดนพายุค่ะหลังคาปลิวนะอ่าตอนนี้พ่อกับแม่ซ่อมเสร็จหรือยังนะคะเดี๋ยวแพทจะไปถ่ายให้ดูนะคะว่าเสร็จหรือยังนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะจ๊ะ นี่ทุกคนจำกันได้ไหมคะตั้งแต่แพททำคลิปแรกเลยนะ นี่ ลูกมันเบอรี่ป่าใช่ไหมเขาเรียกว่ามอนเบอรี่มันเบอรี่
อืม มันเบอรี่
มันเบอรี่ป่านะทุกคน นี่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 เม็ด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 นี่ เยอะมากนะคะตรงนี้ เห็นไหมคะ เม็ด หวานอันนี้หวานมาก ไม่เปรี้ยวหวานหวานนะ นี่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  ถ้าเราจะเก็บกินเราก็ต้องระวังนะทุกคนเพราะว่า มันมีหนามเยอะมาก ตอนเด็กนะคะเราเก็บไปแล้วคุณแม่เอาไปผสมกับน้ำตาลให้เรากินนะทุกคนอร่อยมากเลย ที่บ้านเพื่อนๆมีกันไหมคะนี่ปกรณ์จะได้สักจะสั่นอะไร
สิ กุวาซา
กูวาสะ อร่อย นี่ เปรี้ยวมาก เนี่ยเยอะมาก นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็เยอะมากเลยนะสกอคัสซะ ลูกลูกอะไรนะ
จำไม่ได้
มะเขือพวง
เออมะเขือพวง
เราต้องเอาที่อ่อนๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปตำน้ำพริก กินกับผักสาย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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  โอ้ย นี่ค่ะต้องเอาแบบ อ่อนๆแบบนี้นะทุกคน เห็นไหมคะอ่อนเนี่ย ได้อยู่ ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ก็ได้นะ บนดอยอ่ะมีอาหารให้กินแบบเยอะมากทุกคนถ้าเราหานะไม่ต้องซื้อกินนะคะแล้วแบบไม่พอเป็นของแบบธรรมชาติด้วยนะ ธรรมชาติสร้างมาคู่กับธรรมชาตินะคะหน้าก็ธรรมชาติมาก ลงลิฟต์ก็ไม่ต้องทาค่ะธรรมชาติสุดๆบรรยากาศก็ดีดี แต่เริ่มแก่แล้วนะคะเนี่ยคือเริ่มแก่ละอ่อนๆไม่ค่อยมี คนเก็บก็น่าแก่ละ โอ้น้องพลอยไปทำอะไรตรงนั้น
น้องเพชรไปทำอะไรตรงนั้น
โอ้สุวิสาสุวิสา นี่นี่นี่ อันนี้คือผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะพี่ๆเคยกินกันไหมเอ่ยตอนเด็กนี่ชอบกินนะแต่พอโตมานี่ <laughs> หาไม่ค่อยเจอแล้วค่ะเนี่ย สุวิสา นี่ค่ะสุวิสา อันนี้กินได้นะทุกคนแต่ไม่มีอันที่สุกเลยมีอันที่สุกแค่อันเดียวตรงนั้นอ่ะ อุ้ยอันนั้นก็มีน่ะอันนี้ ไม่มีแล้วนะ เคยเคยทานกันไหมคะผลไม้ป่าชนิดนี้ เคยเห็นกันหรือเปล่า เยอะมากเลยนะซิยุสะ อืม ทุกคน นี่ ซิยุสะ ลูกข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นแบบนี้คือกินได้นะคะถ้าเป็นสีดำนี่กินไม่ได้นะ อืม ตอนเด็กๆนี่ เคยใช้เป็นลูกชิ้นเอามาเสียบไม้แล้วก็กินอร่อยมากน้องพลอยเกิดไม่ทัน ใช่ไหมอืมเพราะตอนเด็กน้องพลอยอยู่ลำพูน อ่ะขอเถอะค่ะทุกคนดูบนดอยนะคะควันอ่ะมียังไม่ค่อยมีเลยนะคะมาบนดอยเมื่อไหร่คือบรรยากาศแบบดีมาก ไม่ค่อยไม่มีควันเหมือนแบบมันก็มีอยู่นะควันอ่ะแต่มันมีไม่เยอะแต่ถ้าอยู่ในเมืองนี่คือมองเห็นชัดมากมองขึ้นมานี่คือจะรู้ว่ามีควันนะทุกคน ตรงบนดอยยังเขียวขจีอยู่เลยนะ โอ้ทุกคนบรรยากาศบนดอยนะคะตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะคะ ดูฟ้ามืดๆนะคะ เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว บรรยากาศคือหนาวมากเหมือนเดิมเย็นเย็น ยังมีหมอกอยู่นะคะบนดอยนู่นนะคะ ดอย ดอยหรือเปอร์ ตรงนั้นนะคะดอยหรือเปอร์ ยังมีหมอกอยู่เลย กลับยังไม่ถึงบ้านนะคะมาแวะบ้านพี่ชาย มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะบ้านใหม่ จิ๊กเก้นี่คือยังไงชอ
嗯，
นี่คือยังไงชอ
现在在那是我差不多。
เนี่ยค่ะบ้านใหม่ที่โดนพายุครั้งที่แล้วนะคะ เข้ามาซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว
แม่แม่
ครับ
แม่ถ้าแม่ไปแม่ก็ไป
ไหนอันซีซั่นลูกมีไหน นี่เราทำนี่ค่ะพอซาเนาะออกกับภาษา
อ่ามาซื้อดิเออ
เดี๋ยวเขาไม่เกี่ย
อันนี้คือ
ลมแบบมาแรงมากทุกคน ดูลม แรงมาก
我都话吧，我拿下。
แล้วก็กว่านะพอแล้วก็กว่านะก็
เป็นไงวะ
ตั้งอย่าโอ้ท่อนอย่านี่
ยังไม่ว่าดีไงอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะตำมุสโตพอสานะทุกคน
ไง
เคยกินกันไหมคะ
เล่เล่เล่ น้องมุสาลาบุญด้วย
อืม
มันสับแหวะ
เล่
อ่ะปื้อปื้อโลเนี่ยม
อันนี้คือกินแบบนี้ได้เลยเนี่ย
มามามาโลเนี่ย
เล่อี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 
เราตำพริกก็ได้
อะไรปื้อปื้อโลเนี่ย
好。
เมื่อกี้ที่เราเก็บมานะ
เล่เล่来得及。
จิ้มจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะเนี่ยแม่กลับมาแล้วนะคะดู อันนี้คือไปซื้อไก่
เอ๊ะแต่แต่เราเป็นไงวะ
ซื้อไก่มาจากหัวน้ำนะคะ
กับวิชา
แม่เดินลงมา แม่เดินกลับมาเพราะเมื่อกี้แม่ไม่บอกนะแม่ขึ้นไป สวนทางกันค่ะ นี่แม่จะเอามาเลี้ยงเอิญคือดอชูดิน่ะ จะดูเวลา
我我这个皮板那
สะดุ
给我จ้าสิ
<laughs> ไปทำกับข้าวต่อ นี่นะคะเราทำเมนูอันนี้ย่างไส้ไก่นะคะนี่เมนูหลักของเราอยู่นี่ค่ะ พอซามุสโต ได้พ่อครัวสุทธิศักดิ์นะคะมาทำกับข้าวให้กินนะคะ
ไม่ได้สุทธิศักดิ์เลย
ตอนนี้คือแบบ ปวดท้องเลยท้องร่วงนะเดี๋ยวแม่กำลังจะเอายามาให้นะคะ ไส้ไก่
ยาอะไรอ่ะ ต้องบอกว่ายา
哎呀，你是哪里的？
ด้วยความที่หิวข้าวมากนะทุกคน <coughs> น้ำพริกผักซาใส่กับอันนั้นนะ อันนี้คือแพทหิวข้าวมากก็เลยกินก่อนนะ เหมือนไม่ได้กินข้าวมาสามวันอะ หิวมาก กินไส้จะหมดอยู่แล้วเนี่ย อืม เป็นไง
อืม <laughs> บรู
เลย ขอกับข้าวเขากินนะ อืม มาตะเบลยจอจอตะเบลละจีเกมีอ่ะจะไปจ้ะ
เรียน
你就妈妈有那乐的，
เลิกเตะความ
你看你们都不是做钱，嗯，这个是。
นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่แพทกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
มากันดี
แล้วก็ ปวดท้องมาก นี่คือยา ยาวิเศษ
เที่ยตรงแต่
ยาสมุนไพร มาเก็บแล้วมั้ง เดี๋ยวไปได้
จะบีเขาเลือกกูว่าบีนี่บี
มา นี่น่ะบ๊ายบายน่ะ
เอาเพื่อที่แกนั้นกว่าคือแล้วว่าละ เต็มแล้วติดแล้ว
อันนี้แม่ใส่
ที่มันก็อีกได้แต่กันเด็ดตีได้แม่นี่
น้ำผึ้งนะคะ โอ้โห ไม่ใช่น้ำผึ้งมูลจากที่ไร นี่อะไร
ปอดก็พูตาสอก็พูโอติปละนอว่า
มัวที่ตัวเยอะผสมน้ำได้ไหม
อาฟาโตตะเร ได้ที่เราเรียนเนี่ย
คือน้ำผึ้งไม่มีนะทุกคน น้ำผึ้งกลายเป็นน้ำตาลหมดแล้วนะ อันนี้น้ำผึ้งแท้นะทุกคน
เนี่ยคุย เดี๋ยวนี้คุยกัน
แม่ใส่อะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะเนี่ย สมุนไพรทั้งนั้น
พาโซกพาโซกเลอร์มีบุคคลเนาะ
พอแล้วเนาะ ไปแล้วละ โอ้ย
ที่เราอาจจะ
ที่ตัวมั้ย
สรอติละพาสรอติละ
แม่ใส่กระชงกระชายไม่มีน้ำอุ่นเหรอ
เออบ้าบ้า เป็นระดับปูบริฟลายเลยเย เยติละมันก็ดูที่รักจุไม่อะ
ใส่น้ำอุ่น
อุอุบูมาเกลเกลที่เฮดี อีกาบาน อีกคือท่านลูกโอ้คืออะไร
ถ้าเลยแบบโมแบบมาโมว่าว่า 那就个呀，我自己个就说，
นะ นะ
到了我，我自己我没拿。
นี่เรียบร้อยม้วนเอาเติมเลย เติมเบีย โอ๊ยท้องเยี่ยมนี่ก็
มาก่อน
เอ้ยมูเขา นี่ค่ะ นี่ยานะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งหมดละเราก็เลยเอามาคน
ยาแต่ดีดีอ่ะดีเลย แต่ที่ภาษากันเกิดที่จอดกว่า
นี่เป็นเลย
ที่คือท่านลูกโอ้ดูแล
อันนี้เป็นกระเพาะ กระเพาะ กระเพาะอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่คุณแม่ทำเป็นยานะ
คือเราเวลาติดตัวเนี่ย
มีกระชาย มีน้ำผึ้งนะคะทุกคน
มีแบบนี้ กว่า
แพทเป็นคนที่แพ้น้ำผึ้งนะทุกคน ถ้าได้กลิ่นน้ำผึ้งแล้วเนี่ย มีอาการที่แบบอยากอ้วก อยากอ้วกนะ แต่ก็
那这个上面
ด้วยความที่ต้องกินยานะ หวานหวานขมขม
เว้ เอาไหม ฮะ เอาไหม
你看看去啊！
สวัสดีครับ
你别提哦，
เรา
ไหม
爸爸。
กินยากันเสร็จนะคะ
โคโรนาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปพักละ
ลิซ่า
พี่จะ
ฮะ
ไม่ไหวละเหนื่อย
过了。
ฮะ
啊，不等了，俺这个也包装上了。
ลิซ่า
โอเค
ลีน่านี่ไง
บายบายสวัสดีค่ะ
ฮะ
น่าจับสิเหรอ